สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับงาน Service นาฬิกา ROLEX DATEJUST นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Lady Size นะครับสภาพที่เราได้มาทำการตรวจเช็คกับทาง Modify Watch ก็คือพบ ว่านาฬิกาเนี่ยเดินไม่ตรงนะครับแล้วก็ เกิดน้ำเข้าที่ในเครื่องนะครับทำให้เกิดสนิมนะครับแล้วก็ ตัวลานของตัวเครื่องเนี่ยขาดนะครับ ทาง Modify Watch ก็ได้ทำการ ล้างเครื่องนะครับทุกชิ้นเลยนะครับแล้วก็ มีการเปลี่ยนลานนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ พร้อมกับ เราได้มีการขัด ตัวเรือนแล้วก็สายนาฬิกาด้วยนะครับ โดยที่สภาพหลังจากที่เราทำการ Service โดยการล้างเครื่องทุกชิ้นนะครับก็กลับมา ใหม่นะครับแล้วก็ กันน้ำได้ตามปกติแล้วนะครับผม หากท่านใดนะครับสนใจงาน Service จากทาง Modify Watch นะครับก็ ทางเรามีบริการ Overhaul แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับสำหรับนาฬิกาที่ไม่ได้ผ่านการ Service มานานพอ Service แล้วก็จะเหมือนใหม่ เหมือนในวิดีโอที่ได้รับชมนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานขัดทั้งงานขัดสายและตัวเรือนนะครับรวมถึงงานล้างเครื่องเปลี่ยนซีลยางหย่อนน้ำมันทุกจุดนะครับทำให้นาฬิกาของท่านเนี่ยสมบูรณ์ กลับมาใช้งานได้ตามปกติ นะครับหากท่านใดสนใจงาน Service จาก Modify Watch สามารถเดินทางมาทำได้ที่ตัวเองได้นะครับอยู่ที่ถนนยานนาวานะครับ หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ modify-watch.com นะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ